สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเวลาดีๆแบบนี้ช่วงเย็นๆแบบนี้ ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งค่ะซึ่งติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังรับประทานอาหารด้วยกันอยู่นะคะดูรายการของเราผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะคะบ้านไหนใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI กดเข้าไปได้ที่ช่องสองร้อยสามค่ะ จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่องหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหรือว่ารับชมผ่าน เอ เอส Play ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ข้างนอกนะคะสามารถรับชมเราผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิสทีวี ดอท ที วี ค่ะก็สามารถที่จะฟังแต่เสียงไปก็ได้นะถ้าสำหรับใครบางคนที่กำลังขับรถอยู่นะคะทีนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นกระแสสังคมอยู่ช่วงหนึ่งอะนะคะที่เป็นเรื่องของทนายดังทางภาคใต้คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะก็อันนี้ต้องมาดูกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงจะเป็นยังไงแต่ในวันนี้ที่เรานำมาพูดคุยกันเนี่ยเราจะนำข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายนะคะที่เป็นกระแสสังคมอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายที่เป็นทนายเองหยิบมาพูดคุยกันถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวว่าลักษณะแบบนี้จะสามารถฟ้องได้ไหมแล้วผิดอะไรเขาสามารถทำได้หรือเปล่าและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทนายความด้วยแบบนี้เนี่ยจะต้องถูกร้องเรื่องของมัญญาทนายความไหมเดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบในรายการกันค่ะแนนอยู่กับพี่ตั้นนะคะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องราวนี้พี่ตั้นค่ะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปร้องสื่อต่างๆนะคะแล้วก็ไปร้องเอ่อ มูลนิธิไปร้องสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับตัวเธอเองเธอบอกว่าถูกทนายความอ้างว่าเป็นทนายความจริงๆเขาว่าอาจจะเป็นทนายความแต่ว่าโดนคุกคามในด้านต่างๆไม่ว่าพอเธอขอเลิกแล้วมาคุกคามเธอในลักษณะว่าให้เธออยู่ได้แบบไม่ปกติสุขเธอต้องหนีหัวซุกหัวซุนเปลี่ยนคอนโดมาตั้งสามที่ก็ยังใช้ชีวิตแบบไม่ปกติสุข เบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนแล้วที่ทำงานเปลี่ยนแล้วก็ตามรังควานหาเธอจนเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายอะไรคะ
ครับ ก็คือในในเรื่องของ เอ่อตัว ผู้ที่กระทำมันนะครับก็อาจจะเป็นทนายนะครับ
ค่ะ
มันก็มีสองส่วนนะครับเขาเรียกว่าความผิดทางอาญา
อืม ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองก็เรียกว่าความผิดวินัยหรือมารยาทมัญญาทนายความ
อืม ค่ะ
นะครับคือคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรืออาชีพพิเศษที่มันมีใบอนุญาตเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมในการ
อืม
ทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างของสภาทนายความก็มีการออกข้อบังคับ สภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความ
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นตัวกรอบกำหนดในการทำงาน
ค่ะ อืม
ว่าคุณต้องอยู่ในกรอบนี้นะ
อืม
ถ้าคุณทำประพฤตินอกกรอบเนี่ยคุณมีความผิดมัญญาทนายความอาจจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตได้นะครับอันนี้คือส่วนของเขาเรียกว่าการควบคุมทางปกครองส่วนทางอาญา
อืม ค่ะ
ผู้ที่ไปกระทำความผิด ลุกลาน ผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ต้องดูว่าพฤติการเนี่ยผิดอะไรบ้าง
อืม
ในแต่ละเคสในแต่ละกรรมที่กระทำลงไป
อืม
อย่างเช่นอาจจะมีการหน่วงเหนี่ยวกักขังไหม
ค่ะ
ทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
อืม
หรือข่มขู่อาฆาตอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดู พฤติการครับ
อย่างงี้ลักษณะว่าคนที่เป็นทนายความ แล้วมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อันนี้เนี่ยมันต้องมีคนร้องไปยังสภาทนายความใช่ไหมคะ เขาจะ เขาถึงจะตรวจสอบเรื่องมรรยาททนายความ
ใช่ครับต้องมีคนร้องไป
คือถ้าไม่มีคนร้องเขาก็
ก็จะไม่รู้ไงจะไม่รู้ไม่ว่าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วก็
อืม
สภาเองก็ไม่สามารถที่จะมาตัดสินได้เอง
อืม
ถ้าไม่มีใครยืนยันความผิด
อืม
นะคนร้องก็ต้องไปร้องให้ถูกต้องและเดี๋ยวเขาจะตั้งคณะกรรมการทางวินัยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่ามีความผิดมากน้อยแค่ไหน
อ้าว แล้วอย่างกรณีแบบนี้ ถ้าคนร้องอยากจะไปร้องเรื่องมรรยาททนายความ เขาต้องมีหลักฐานอะไรบ้างคะ?
ก็หลักฐานที่กล่าวอ้าง
อืม
เช่นกล่าวอ้างว่าเขา ข่มขู่หรือทำลายลูกความ
อืม
ก็ต้องมีหลักฐานเช่น บาดแผล
อืม
หรือ การเชื่อมโยงการโทรศัพท์การคุยการแชทอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อยืนยันว่าคนที่สั่งคือ
อืม
ทนายความคนนี้แล้วก็หลังจากที่สั่งแล้วมีการดำเนินการตามนี้
อืม
ผลที่กระทำ บาดเจ็บตามนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็หลักฐานก็ต้องไล่กันไปอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วก็คือสามารถไปที่สภาทนายความเพื่อไปร้องได้เลยว่า
ครับ
ทนายความคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ คือเราต้องมี
ครับ
มีชื่อ มีเลขใบอนุญาตว่าความด้วยถูกต้องไหมคะ?
ไม่จำเป็นครับเอาแค่ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องซึ่งโดยทั่วไปก็ต้องมีเวลาที่เราจะจ้างว่าความอ่ะเขาก็ต้องมีใบอนุญาตเพื่อให้เซ็น
อืม
เซ็นสัญญากันอยู่แล้วนะนะครับสัญญานั้นจะมีรายละเอียดครบถ้วนอยู่แล้วครับ
อืม แล้วลักษณะถ้าไม่ใช่เป็นลูกความ คนนี้ไม่ได้เป็นทนายความของเรา แต่เราบังเอิญไปเจอพฤติกรรมเขาว่ามันไม่เหมาะสม
ครับ
อันนี้เราสามารถที่จะไปร้องได้ไหมคะ?
อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อตามมันเอ่อข้อบังคับ
ค่ะ
ว่าด้วยมัญญาทนายความเนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่ม
ค่ะ
การกระทำต่อบุคคลหลายบุคคลอยู่นะ
อา
อ่าเขาเรียกว่ามัญญาตที่มีต่อผู้พิพากษาหรือศาลอะไรเงี้ยหรือคู่ความหรือลูกความ
อืม ๆ ค่ะ อืม อืม
หรือประชาชนทั่วไปหรือทนายความด้วยกันเองอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย คู่กรณีคือใคร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเอาข้อมูลข้อนั้นเนี่ยมาอยู่ว่าเขาพฤติการเนี่ย
อืม
ผิดข้อไหนในมัญญาทนายความ
อืม
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาที่เรามาพูดกันในวันนี้อะนะคะ ที่นำเรื่องนี้มาพูดก่อนเนี่ย เพราะว่าจริง ๆ แล้วหลายคนอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่มีทนายความ และทนายความอาจจะไม่ตามคดีบ้าง หรือว่ารับงานไปแล้วก็หายเงียบไปเลยแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีข้อกำหนดมีระเบียบข้อบังคับอยู่ คือถ้าใครที่ได้รับผลกระทบอาจจะต้องไปร้องเรียนนะคะ
ใช่ครับ
ให้ที่สภาทนายความเนี่ยเขาตรวจสอบดูว่าจริง ๆ แล้วปกติเรื่องแบบนี้มันควรที่จะทำหรือเปล่า
ครับ
มันทำได้ไหม หรือไอ้ที่เขาหายไปเนี่ยเขาหายไปทำอะไร อ
ครับ
ื
ไอ้กรณีที่แบบมีพฤติการต่อประชาชนทั่วไปเนี่ย
ม อืม
อาจจะไม่มีหลักฐานใช่ไหมครับเช่น
อืม
ไปโฆษณาเว็บไซต์หรือหน้าสำนักงานว่าเอ้ยเขามีเอ่อมีความเก่งกาจมากกว่าทนายคนอื่นสมมุตินะเขาเรียกโฆษณาชวนเชื่ออย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะถ่ายรูป
อา ค่ะ ค่ะ
หรือแคปเอกสารเหล่านั้นที่พฤติการเหล่านี้ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเอามาร้องได้เพื่อยืนยันต่อสภาทนายความครับ
อืมคือจริง
ครับ
ๆ เรื่องเนี้ยทางฝ่ายหญิงเองบอกว่าต้องการที่จะเอาผิดในเรื่องของมรรยาททนายความเพราะเธอเองเนี่ยรู้มาว่าทนายคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมขา
ครับ
เขาเอาข้อมูลของลูกความ
ครับ
ไปบอกฝ่ายตรงข้ามด้วยไอ้กรณีแบบนี้นี่มันน่าจะชัดเจนนะคะ
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ถ้ามีจริงนะก็ถือว่าเป็นโทษร้ายแรงนะถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตทนายความได้
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเพราะกลายเป็นถ้าสมัยเก่าหรือเขาเรียกว่ากบฏนะครับเป็นไส้ศึกอะไรเงี้ยมันมันถือว่าไม่ถูกต้อง
อืม ค่ะ อา เหมือนมันเป็นหนอนบ่อนไส้เลยนะเป็นคนของเราแต่เอาข้อมูลของเราไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ไปไป ใช่ครับอันนี้อันนี้ร้ายแรงครับ
คือจริงๆเรื่อง เรื่องที่มันแบบเราต้องไปว่าความกันในชั้นศาลน่ะ
ครับ
มันก็ควรที่จะเก็บความลับของลูกความของเราไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไว้อยู่กับตัวเรา แม้แต่คนอื่นก็ไม่ควรบอกด้วยซ้ำ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าการการว่าความตามคดีก็น่าจะ บกพร่องด้วยแหละจริงป่ะถ้าเอาข้อมูลไปให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าการดำเนินการตามสัญญาว่าจ้างทนายเนี่ยน่าจะผิดสัญญาด้วย
อา อืม
นะครับมันจะมีหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้อง
จริง ๆ แบบนี้ถ้าขึ้นไปสืบพยานกันจริง ๆ อาจจะทำหน้าที่แบบไม่สมบูรณ์แบบก็ได้
ถูกต้องใช่ครับ
เหมือนอาจจะหย่อนหน่อย เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามีน้ำหนักมากกว่า
ใช่ครับ
อะไรแบบเนี้ยซึ่งจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วมันก็น่ากลัวนะ จริง ๆ ที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดก่อน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ที่สภาทนายความอย่างเคสนี้นะคะ สาวรายนี้เนี่ยเขาก็มีคุณต้นอ้อนะคะพาไปที่กระทรวงยุติธรรมแล้วก็ได้มีการไปร้องเรียนกับทางด้านของรัฐมนตรี
ครับ ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องว่ากันไปตามกฎระเบียบอะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
และลักษณะแบบนี้เนี่ย น่าจะต้องมีหลักฐาน เขาจะตรวจสอบกันยังไงคะว่ามีการขายข้อมูล มีการเอาข้อมูลแบบไปให้อีกฝ่ายหนึ่งจริงๆ
หนึ่งก็คือพยานบุคคลก็คือผู้เสียหายนั่นแหละก็จะเป็นพยานบุคคลและคำให้การของพยานบุคคลเนี่ยมันก็จะโยงไปสู่พยานเอกสาร
อืม ค่ะ
หรือพยานวัตถุหรือพยานบุคคลอื่นที่จะยืนยันความผิดได้อีกส่วนหนึ่งครับ
อืม อืม อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ หลายคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตากำลังรออยากจะฟังอยู่นะคะ เพราะว่าเรื่องระหว่างชายหญิงคู่นี้มันมีประเด็นในข้อกฎหมายหลายประเด็นที่มันน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงจับได้ว่าผู้ชายมีชู้นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเอาเงินไปให้ผู้ชายยืม แล้วสุดท้ายเลิกกัน ผู้ชายบอกว่าไม่ได้ไม่ให้ เธออยากได้ไปฟ้องเอา เพราะเป็นการให้โดยเสน่หา
อืม
เรื่องของการให้โดยเสน่หาก็เคยมีการคุยไปบ้างแล้วนะคะเออ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องราวการทำร้ายร่างกายนะคะ การจ้างวานผู้อื่นนะคะ ให้มาตามสะกดรอยตาม ถ้าเกิดว่าเจอว่าผู้หญิงไปอยู่กับคนอื่น ก็ให้อุ้มเลยอ้อมันมีหลายประเด็นมากๆ
ครับ
อะ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อน คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าผู้หญิงรู้สึกไม่โอเคละ ที่ไปจับได้
ครับ
ว่าผู้ชายไปมีผู้หญิงคนอื่น ลักษณะแบบนี้ถ้าเขาอยู่กินกันแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรส ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ทางศาลใดๆได้เลยใช่ไหมคะ
เอ่อในเรื่องไหนครับถ้า
ในเรื่องที่จับได้ว่ามี
ทรัพย์สิน
มีชู้ อยากจะไปฟ้องชู้หรืออะไรแบบนี้คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้ครับก็ถือว่าคุณยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันตามกฎหมาย
อืมเพราะฉะนั้นไอ้ทรัพย์สินอย่างถ้าเขาอยู่ด้วยกันมาสมมุตินะคะ
นะครับ
สมมุติตัว เอ่อ ตัวระยะเวลาอาจจะสัก สามปี สี่ปี ทำงานมาด้วยกัน
ครับ
มีเงินเข้ามาในบัญชี แล้วก็อยู่กินด้วยกันแบบเปิดเผยทุกคนรู้หมด
ครับ
แบบนี้เรื่องของทรัพย์สินหรือเงินทองเขาจะแบ่งกันได้ไหมคะ
ก็แบ่งกันได้ครับทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างที่อยู่กินด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าคนสองคนเนี้ยมาเข้าหุ้นส่วนกัน
อืม
เป็นหุ้นส่วนหุ้นส่วนชีวิตนี่แหละแล้วก็ทำมาหาได้มีรายได้เกิดขึ้นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากการที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วม
ค่ะ อืม อืม
ของสามีและภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนนี่แหละ
แล้วเราจะใช้พยานหลักฐานแบบไหนมาประกอบในการพิจารณาคดีอะคะ
ครับ
ลักษณะแบบนี้
ก็พยานหลักฐานก็คือสิ่งที่ได้มา
อา
เงินที่ได้มาซึ่งทรัพย์สินไงคือเอ่อผู้ชายไปทำมาหาได้มามีเงินเข้ามา
อืม
ก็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 เป็นส่วนกลางกองกลางไปเป็นของร่วมผู้หญิงได้มาก็ร่วมกัน
อืม
ก็ต้องเอาทรัพย์สินที่ได้มาหลังจากที่อยู่กันเนี่ยทั้งหมดมารวมกันก่อน
ค่ะ
มารวมกันแล้วถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วมแล้วค่อยแบ่งคนละครึ่ง
อ
นะครับต้องเอามารวมกันก่อน
ืม อ
ครับ
ืมแต่
ส่วนที่มีมาก่อนไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือต้อง ต้องสืบทราบให้ได้ว่าหลังจากที่มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วอาจจะมาทำมาหากินทำอาชีพร่วมกันเพราะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นมันก็แลจะดูไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเลิกกันไป แล้วก็ต่างฝ่ายก็คือทำอะไรกันไม่ได้เลย แบ่งอะไรกันไม่ได้เลย
คือลักษณะแบบนี้ถ้าจะแบ่งทรัพย์สินจริงเนี่ยต้องมีการเจรจากัน
อืม
เพื่อเออเขาเรียกว่าชั่งชั่งน้ำหนักเพราะจริงๆมันไม่ใช่สินสมรสถ้าสินสมรสนี่จบเลยฟังฟังเออคนละครึ่งจบเลยใครยาเป็นคนหาเงินมาทองมาก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ ใช่คนละครึ่งอา ค่ะ อา อา
อ่านั่นนะชัดเจนแต่ถ้าถ้าเกิดว่าทรัพย์สินร่วมเนี่ยบางครั้งก็ต้องมาดูเฮ้ยเกิดจากใครมีฝีมือมากกว่ากันที่จะทำให้เกิดทรัพย์สินฉบับเอออันนั้นขึ้นมาก็
ก็ยากนะคะ
ก็ยากเหมือนกัน
แค่ฟังก็ปวดหัวแล้ว เพราะฉะนั้นจริง
ใช่ครับ
ๆ <tsk> ไม่รู้อะ เราก็พูดลำบากนะพี่เติ้ลเพราะว่าด้วยตัว
ครับครับ
ด้วยตัวเราเองเราก็เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นจริง
ครับ
ๆ แล้วจะทำอะไรอาจจะต้องรัดกุม
ครับ
เนาะ หรือบางทีจะไปเข้าร่วมหุ้น หรือจะไปช่วยใครทำอะไรก็แล้วแต่แน่นอนแหละ มันการช่วยเหลือมันก็ต้องมีบ้างแต่บางทีก็อาจจะต้อง
ครับ
มีสติสักนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นยังไง
ในเรื่อง ในเรื่องหุ้นส่วนเนี่ยเขาบอกแล้วหุ้นส่วนสามัญเนี่ยเป็นเรื่องที่ เอามือไปซุกหีบ การที่สามีภรรยามาอยู่ด้วยกันโดยไม่จดทะเบียนจริงๆมันคือหุ้นส่วนสามัญนะสามัญนี่คือ
นี่คือไปโยงกับ ประมวลกฎหมายแพ่งถูกไหมคะ
<laughs> ใชุ่
ห้นส่วนอะไรนะ
ใช่
หุ้นส่วนสามัญ หุ้นส่วน
หุ้นส่วนนิติบุคคลแล้วก็บริษัทจำกัดอะไรเงี้ยนะครับไอ้หุ้นส่วนสามัญเนี่ยเป็นการร่วมหุ้น
อา อา ค่ะ
กันที่แย่ที่สุดแล้วกันมีแต่ปัญหา
<chuckles>
เลือกเขาเรียกว่าเริ่มง่ายแต่จบยาก
อา อืม จบยากเพราะว่าไม่รู้จะแบ่งกันยังไงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อา เออ มันก็เป็นเรื่อง
เริ่มเริ่มง่ายเลยตกลงกันว่าจะลงทุนด้วยกันก็เกิดขึ้นนะครับสัญญาเกิดขึ้นแล้วทันทีเลยมีผลบังคับแต่ว่าจะเลิกเมื่อไหร่เนี่ยทะเลาะกันวุ่นวายมาก
อืม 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 <chuckles>
นะครับ
อะ คุณผู้ชมค่ะ มันก็เป็นเรื่องแบบ คือเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่แบบมันเป็นข้อถกเถียงกันนะต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกัน
ครับ
คือทุกคนพอมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนว่าฝ่ายนี้ก็บอกว่าตัวเองถูก อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าตัวเองถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น เอ่อ ปัญหาที่ต้องมาถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันควรที่จะยุติตรงไหน แต่มันก็มีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ห้ามขับรถหากมีอาการเมาค้าง กฎหมายของรัสเซียมีบทลงโทษที่รุนแรงเกี่ยวกับการขับรถภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์ แม้ว่าผู้ขับขี่จะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับ แต่ถ้าหากตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่อาจมาจากการเมาค้างนั้น อาจจะถูกปรับหรือยึดใบขับขี่ได้ กฎหมายนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน เนื่องจากอาการเมาค้างสามารถลดประสิทธิภาพการตอบสนองของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมค่ะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นกฎหมายแปลกรอบโลกค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวประเทศต่างๆนะคะ เพื่อไปหาความรู้ว่าแต่ละประเทศนั้นเขามีกฎระเบียบข้อบังคับ หรือมีกฎหมายอะไรบ้างที่มันแตกต่างจากบ้านของเรานะคะ ฝากช่วงนี้เอาไว้กับคุณผู้ชมด้วย ทีนี้มาติดตามกันต่อในเรื่องของเอ่อข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นกรณีที่เขาอยู่กินด้วยกัน แล้วก็มีปัญหากันพอเลิกลากันต่างฝ่ายก็มีข้อโต้เถียงกัน ฝ่ายหญิงเองบอกว่าตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย ลักษณะว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ถ้ามีการกล่าวอ้างว่าตัวเองถูกคุกคาม ถูกทำร้ายร่างกาย เราจะต้องมีหลักฐานมีอะไรบ้างเพื่อยืนยันว่าเราถูกเขาทำร้ายร่างกายค่ะ
ก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของบาดแผลอันนี้ชัดเจนที่สุดนะ
อ่า ค่ะ
อันที่สองก็คือหลักฐานที่จะยืนยันตัวบุคคลว่าใครเป็นคนทำร้าย
อืม
ก็อาจจะต้องใช้กล้องวงจรปิดถ้ามันมีนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยานบุคคลก็ตัวตัวเราเองเป็นประจักษ์พยานแน่
อืม
ถ้าใครมาทำร้ายนะครับตัวเราเองเป็นประจักษ์พยานแล้วถ้ามีใครเห็นเหตุการณ์เขาก็เรียกว่าประจักษ์พยานอีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่กล้องวงจรปิดจะง่ายที่สุดชัดเจน
อืม อืม ทำร้ายร่างกาย แบบไหนที่ถือว่าทำร้ายร่างกายแล้วแค่ตบหน้าหนึ่งทีถือว่าทำร้ายร่างกายแล้วถูกต้องไหมคะ
คือการทำร้ายร่างกายอ่ะเอ่อเราก็คุยกันหลายรอบแล้วนะครับเรื่องทำร้ายร่างกายมัน
อืม
ดูดูที่ผล ผลมันก็คือหนึ่งไม่รับอันตรายแก่กาย
ค่ะ อืม
สองรับอันตรายแก่กายโทษหนักขึ้น
อืม ค่ะ
สามรับอันตรายสาหัส
อืม
นะครับหรือสูญเสียอวัยวะก็แล้วแต่
ค่ะ
และสี่ก็คือเสียชีวิต
อืม
นะครับนะครับผลของการทำร้ายร่างกาย
อืม
ครับ
บางทีจริงๆอ่ะเอออาจจะลักษณะแบบว่ามีการ ตบหน้ากระชากแล้วอาจจะเขียวช้ำบางทีเนี่ย ไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้หรือบางคนไม่ได้ไปหาหมอลักษณะแบบนี้ถ้ามามากล่าวอ้างว่าเขามาทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะคือมันก็ถือว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่าไม่ไปหาหมอเนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะหายไปทันทีทีเนี้ย
เออ
ผลที่ตามมาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการทำร้ายนั้นเนี่ยบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บ
อืม
ซึ่งถ้าไม่ไม่มีจริงๆก็คงต้องแจ้งแค่ข้อหาไม่บาดเจ็บ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผู้เสียหายจะต้องเสียเสียสิทธิ์ไปแต่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำร้ายร่างกายเราก็คิดให้ดีก่อน
อืม
ว่าเฮ้ยเราจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่อง ไปตรวจก่อน
อืม
ให้มีการถ่ายรูปเพราะไปตรวจเนี่ยเขาจะมีการถ่ายรูปมีการบันทึกอาจจะมีถ้ามีบาดแผลตลับเมตรวัดเลยนะแผลยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เก็บไว้ก่อนและหลังจากนั้นถ้า
อา อืม
คุยกันไม่รู้เรื่องจะดำเนินคดีก็มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีได้แล้ว
ค่ะ คือเขาเรียกว่ามันมีความคิดเห็นการวินิจฉัยของแพทย์เขาจะระบุเอาไว้ว่าได้รับบาดเจ็บมาแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ถูกกระทำมายังไงถูกของมีคมเอ่อบาดลึก
ใช่
เท่าไหร่บาดแผลยาวเท่าไหร่อะไรแบบนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีปัญหากับคนอื่นๆเนี่ยนะคะถ้าถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือว่า
ใช่ ใช่ครับ
ถูกทำร้ายร่างกาย
ครับ
ก็ไปพบแพทย์ดีกว่า
ไปพบแพทย์ไว้ก่อน
หรือไม่นะขณะนั้นก็อาจจะต้องถ่ายรูป
ครับ
เก็บเอาไว้เลย แล้วก็ที่สำคัญจริงๆถ้าเรื่องราวของกฎหมายคุณผู้ชมอยากจะเน้นย้ำสักนิดนึงว่าจริงๆเราต้องมีหลักฐาน
ใช่ครับ
ที่แน่นหนาพอสมควร คือจะมากล่าวอ้างลอยๆ แล้วก็เดินไปศาล หรือมาจ้างทนายความแบบนี้มันก็ไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานจริงๆนะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ลักษณะการทำร้ายร่างกาย ถูกทำร้ายร่างกายไม่พอ เขาบอกว่าเขาถูกตามคุกคามด้วย อย่างเช่นว่าออกจากงานที่นี่ละ
อืม
ไปทำงานที่อื่นก็ทำไม่ได้ หาเบอร์โทรศัพท์จนเจอ โทรไปหานายจ้างไปตามรังควานเขา เขาต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัยถึง สองสาม แห่งด้วยกัน ลักษณะแบบนี้นี่คือเข้าข่ายอะไรคะ
คือในเรื่องนี้ถ้าเกิดมีการกระทำเกิดขึ้นจริงนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องของการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
อาจจะเป็นความผิดลหุโทษ แต่ว่าความผิดลหุโทษเนี้ยมันโยงสู่ความผิดเรื่องละเมิดทางแพ่ง ที่จะสามารถเรียกค่าเสียหายทำให้ผู้เสียหายเนี่ยทำให้เสียงานไป
อืม อืม
โอกาสที่จะได้รับเงินมีรายได้เกิดขึ้นเสียไป
อืม
เรียกค่าเสียหายได้
อืม
แต่ว่ามันมีเกิดจากความผิดอาญาเราอาจจะมองว่าเฮ้ยความผิดอาญามันเล็กน้อยเองอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ถึงโทษเยอะแยะแต่มันโยงไปสู่คดีแพ่งได้
อืม
แล้วมันโยงไปสู่คดีทางปกครองคือเรื่องมัญญาทนายได้ด้วยอีก
อื้อฮือ
ถ้าเกิดโยงเป็นเรื่องคดีนี้นะนะครับ
อืม เคสนี้จริงๆเนี่ยเยอะเลยนะคุณผู้ชมค่ะที่เขา
ครับ
ออกมาพูดคุยกันแล้วทางฝั่งทนายเองก็ยอมเปิดหน้าเปิดชื่อทุกอย่างแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วตอนนี้เขาบอกว่าฟ้องดะเลยนะ
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs> ใครเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนี่คือก็ฟ้องหมดนะคะ ในเรื่องของหมิ่นประมาทรวมถึงมีการไปแอบอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นชู้กับเอ่ออดีตแฟนตัวเอง
อืม อดีตแฟนเก่า
ก็มีการไปร้อง
ครับ
ที่ตำรวจภูธรภาคแปดด้วยโอ้โห
ครับ
มันพัวพันโยงใยกันเยอะไปหมดคุณผู้ชมค่ะ จริงๆแบบนี้เนี่ย โอ้โห เรื่องนี้ถึงได้บอกว่าจริงๆดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรแต่ประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
รวมถึงเรื่องประเด็นคุกคามเมื่อสักครู่นี้มันมีพยานออกมาเปิดเผย ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ได้รับเงินมาจากทนายคนนี้แหละค่ะ
ครับ
บอกว่าให้ไปตามผู้หญิงคนนี้ไปสะกดรอยตาม แล้วก็ดูว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครยืนยันสถานที่มารายงานเขาด้วย ว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับผู้ชายจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าอยู่กับผู้ชาย อุ้มเลย
อืมเขาเรียกว่านักนักสืบเอกชน
เอออย่างเงี้ยจริงๆทำได้เหรอคะ
นะครับ
แล้วทำแบบนี้ผิดกฎหมายไหม มันเป็นการไปละเมิด เอ่อ เขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวของบุคคลอีกคนนึงหรือเปล่า เขาต้อง ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตนะ
คือคือการที่สั่งให้อุ้มเนี่ย
อา
ถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเป็นผู้ใช้ นะครับเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดกระทำความผิดฐานอะไรครับก็คือกระทำความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง
อืม อ้าวเหรอคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นความผิดนะถ้ามีการยืนยันและจะดำเนินคดีก็เรียกหน่วงเหนี่ยวกักขังใช้แล้วใช้ให้กระทำแต่เผอิญผู้ถูกใช้ไม่กระทำตามที่สั่ง
อา อา
โทษก็จะน้อยลงไง
คือหมายถึงว่าโทษน้อยลงทั้งผู้ถูกใช้และผู้ใช้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ทั้งคู่
แต่ตรงนี้ต้องมันมีการยืนยันก่อนนะว่า ตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วนะอยู่กับผู้ชายอยู่นะนู่นสั่งเลยให้อุ้มเลย แต่คนนี้ไม่อุ้มอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความผิดสำเร็จแต่ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเจอถ้าเจอที่ไหนยังไงเนี่ยให้รายงานมา
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าดูอีกที ถ้ามันรุนแรงมากเดี๋ยวถ้าจะสั่งให้อุ้มแสดงยังไม่ได้ใช้
อา
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีการพูดออกมาอย่างนี้แล้วถือว่าใช้แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
อา แต่ประเด็นก็คือว่า คนที่ถูกใช้เนี่ย คือเขาก็ทนไม่ได้กับพฤติกรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีเรื่องผู้ชาย ไม่ได้มีชู้ ไม่ได้มีอะไรเลยคุณผู้ชมค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าการที่เขาถูกจ้างมาแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้องแล้วเขาเลยไม่อยากทำ
ครับ ครับ
เลยออกมาเป็นพยานให้กับฝั่งผู้หญิงดีกว่า
อืม
ซึ่งตัวเขาเองณตอนนี้เขาก็บอกว่ามีการถูกคุกคามเช่นเดียวกั้น
ครับ ต องโดนอยู่แล้ว
มีคนมาเฝ้าหน้าบ้านอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าทำยังไงได้อะ ก็คือผู้หญิงน่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเขาก็ไม่อยากจะทำแบบนี้มาสั่งให้เขาไปแบบไปอุ้มหรือไปทำร้ายร่างกาย
ครับ
คือเขาไม่อยากทำ
ครับ ครับ
ลักษณะแบบนี้คือตัวคนที่มาเป็นพยานเนี่ย คือถือว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นประจักษ์พยานไหมคะ หรือว่า
ก็เป็นประจักษ์พยาน
อืม
เป็นประจักษ์พยานใน
น้ำหนักดีเลยสิคะในชั้นศาล
ในเรื่องใช่ครับใช่ครับเป็นประจักษ์พยานและน่าจะมีแชทไลน์ด้วยพวกเนี้ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์
เขามีหลักฐานการโอนเงินพี่ตั้นอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นประจักษ์พยานแล้วก็มีพยานเอกสารที่เชื่อถือได้ด้วย
<clears throat> อืม
ครับ
อ่ะ คุณผู้ชมยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือมันมีรูปที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาถือเงินเป็นปึกๆเลย อันนั้นน่าจะประมาณสัก แปดแสน บาท แล้วเขาบอกว่าเขาเอาไปให้ฝ่ายชายยืม ปรากฏว่าพอถึงเวลาเลิกกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฝ่ายหญิงอยากได้เงินคืน แต่ผู้ชายบอกว่าคุณให้ผมมา โดยเสน่หา ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาอย่างนี้ทำยังไงดีคะ
ก็ยังดีนะ ที่เขาบอกว่าให้ด้วยเสน่หา
<laughs>
<laughs> จริงว่า
เอาเพิกถอนการให้ไหม
ถ้าบอกว่าผมไม่เคยได้รับอ่ะ
อ่ะ
อย่างนี้ถือว่าให้แล้วแค่ไปสู้กันว่าเฮ้ยตกลงให้ด้วยเสน่หาหรือยืมกันแน่ก็ยังมีโอกาสได้คืนแต่ถ้าบอกว่าผมไม่เคยได้รับคุณตังอะไรรูปอะไรคุณไปให้ใครก็ไม่รู้
เนนถามนิดนึง เพิกถอนการให้ได้ไหมผู้รับประพฤติเนรคุณมาอย่างเงี้ย
เออ คือคือคือมันสุ่มเสี่ยงที่จะไปฟ้องคืนเพราะให้โดยเสน่หาสุ่มเสี่ยงต้องว่าช็อตแรกแล้วไง
อ่ะ ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดเราไปยอมรับว่าให้โดยเสน่หาทีนี้ต้องไปสู้อีกว่าเนรคุณอีก มันมันจะเป็นสองกระทอกกันเนอะปะ
<chuckles> แล้วทีนี้คือมันไม่มีหลักฐานการกู้ยืมแล้วจะทำยังไงอะคะมันก็เนี่ยเนี่ยทนาย
แต่ผม พี่เชื่อว่ามันจะมีนะ
อืม
ในการกู้บางทีไม่ได้โทรคุยกันหรอกมันอาจจะแชทไลน์กันไง
อ่าเขาบอกว่ามีพยานบุคคล
แชทไลน์กันคุยใช่มีพยานบุคคลแต่พยานบุคคลศาลก็ไม่รับฟังอยู่แล้วเรื่องกู้ยืม
อ่า
จะฟังเรื่องพยานเอกสารอย่างเดียว
อ่า
แต่การการที่มีการแชทไลน์หรือคุยกันทางออนไลน์เนี่ยว่าขอยืมเงินนะแปดแสน
อืม
และอีกคนหนึ่งบอกโอเคได้แล้วก็บอกไว้ให้จะคืนเมื่อไหร่สมมติว่ามีหลักฐานว่าจะกำหนดจะคืนและดอกเบี้ยมีคูณแกไหม
อืม อืม อืม
ไอ้ให้คุยให้ชัดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอาหลักฐานยืนยันว่าไอ้คนที่คุยเนี่ย
ค่ะ
คือทนายคนนี้
ค่ะ
และไอ้คนที่ถูกคุยถูกยืมเนี่ยคือฉันอะไรเงี้ยยืนยันอย่างเงี้ยตามพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อา อา อา
ถือว่าฟ้องกันได้
อา แต่ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
ทาง LINE อะไรก็ไม่มี ลักษณะแบบนี้เนี่ย คืออีกฝ่ายหนึ่งตั้งประเด็นมาแล้วอะว่าเป็นให้โดยเสน่หาอย่างงี้
อย่างนี้ไม่มีทางฟ้อง
ฮะ
ก็ต้องไปรับเลยว่า <laughs> ว่าให้โดยเสน่หา
<chuckles> อ้าว แล้วให้
แล้วไปฟ้องเนรคุณไง
เออ
เพราะไปไปเป็นเรื่องกู้ยืมไม่ได้แล้ว
แล้วเนรคุณได้ไหมอะ อย่างเงี้ย ผู้ชายไปมีชู้ <laughs>
มันไม่รู้จะเนรคุณยังไงแต่แต่ถ้ามีหลักฐานการทำร้าย
อา อา
มีส่งคนมาทำร้าย
อืม
อะไรเงี้ยเข้าข่ายเนรคุณได้
อืม
แต่ไปเรื่องไปมีชู้ไปมีแฟนใหม่ไม่อาจจะอ้างเนรคุณได้
อ้าว อย่างงี้มันก็น่าจะสามารถต่อสู้คดีกันได้นะ
เพราะตัวเองไม่ใช่สามีภรรยาไง
อา แต่มันก็สามารถที่จะต่อสู้คดีกันได้นะอย่างเงี้ย
อ่า แต่แต่แต่เอาคดีอาญาก่อนที่ว่าคุณเนี่ยมาจ้างนายกมาทำร้ายเนี่ย
อา
อาจจะมีความผิดอาญาอีกส่วนหนึ่งหรือหน่วงเหนี่ยวกักขังอะไรก็แล้วแต่หรือทำลายร่างกายด้วยตนเองอันนี้เนรคุณได้
อืม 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 บอกแล้วคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่แบบ <tsk> ดูเล็ก ๆ เหมือนไม่น่าสนใจ แต่จริง ๆ แล้วแตกออกมาเนี่ย โอ้โฮ ดูทั้งฐานความผิด ทั้งการรับผิด ไม่ว่าจะเป็นโทษทางแพ่ง ทางอาญา หรือแม้แต่มรรยาททนายความเองมันเยอะมาก ๆ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ มีการกล่าวอ้างจากทีมฝ่ายหญิงเขาบอกว่า หลักฐานต่าง ๆ เรื่องรูปภาพอะไรต่าง ๆ เนี่ย มันมีการตกแต่งขึ้นมา มีการทำปลอมขึ้นมารวมถึงสลิปการโอนเงินด้วย อันนี้นี่คือก็โดนอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหมคะ?
โอ้ถ้าถ้ามีการทำเรื่องเอกสารเท็จเอกสารปลอมมาก็อีกอีกชุดใหญ่เลย
อืม อืม
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องโทษที่จะหนักขึ้นมากกว่าเรื่องทำร้ายร่างกายไม่บาดเจ็บอีก
อืมจริง
ครับ
ๆ ประเด็นที่น่าสนใจมันก็ยังมีอีกที่ฝ่ายชายจะไปไล่ฟ้องคนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะคะ
ครับครับ
ไปฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทเอย อะไรเอย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการลงโพสต์ในแอป เอ่อ แอปพลิเคชัน Facebook ของเขาอะ
ครับ
บอกว่า เอ่อ คนที่ทำบางคนเนี่ยมีการส่งมาขอโทษขอโพยต่าง ๆ นานาแบบนี้เนี่ยนะคะคืออยู่ดี
อืม
ๆ เนี่ย ในฐานะทนายจะไปไล่ฟ้องด่าแบบนี้ก็คือทำได้เหรอคะ?
ก็ ถ้ารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้กระทำความผิด
อืม
ก็จะเป็นความผิดทางอาญาไง การเรื่องฟ้องเท็จหรือว่าเอ่อเอาความเท็จมาฟ้องบุคคลอื่นทั้งที่รู้อยู่ว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด
อืม อืม อืม
เป็นความผิดทางอาญาด้วยครับ
อืม
ครับ
อะ เยอะแยะมากมายปวดหัวมาก ๆ สำหรับเคสนี้นะคะ คือเรื่องมันเริ่มมาจาก คนเราชอบพอกันเกิดขึ้นมาจากความรักนะ เวลามีอะไรกันก็ช่วยเหลือกัน ปรากฏว่าถึงเวลาหนึ่งคุณผู้ชมขา ต้องแยกทางกัน มันก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากมาย ฝ่ายชายไม่อยากเลิกบ้าง เอ่อ เพราะว่าฝ่ายหญิงกุมความลับเอาไว้บ้าง ฝ่ายหญิงก็อยากได้ส่วนที่ตัวเองเสียไปคืนบ้างมันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
อะ สุดท้ายนี้ให้พี่ตั้นฝากอุทาหรณ์ ฝากเรื่องราวเกี่ยวกับข้อกฎหมายในเรื่องนี้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็ในเรื่องการ ที่จะคบกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับก็พยายามศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนนะครับเพราะตอนที่เราคบกันเนี่ยเรารู้สึกจะรักกันเราก็ไว้ใจกันเต็มที่อ่ะ
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการ จำเป็นจะต้องแยกทางกันไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่คดีจะรุนแรงทั้งหมด มันจะมีความรุนแรงและจบยากมาก
อืม
แล้วก็หาคนกลางมาเจรจาก็ยากด้วยครับเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีใครอยากเข้ามาคุยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการกระทำที่เรามองแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะทางเรื่องของมารยาททนายความหรือทางอาญาหรือทางแพ่งเนี่ย ก็ไปปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมีหลายหน่วยนะครับที่มีมีตั้งขึ้นมาเพื่อให้คำปรึกษาประชาชนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอัยการ
อืม ค่ะ
สภาทนายความเองหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้
อืม อืม
นะครับซึ่งมีความรู้ทางด้านกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ท่านผู้ชมสามารถ ปรึกษาได้นะครับ
อืม เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ สมกับชื่อตอนจริงๆในวันนี้นะคะ เขาว่าเป็นทนายดัง อะ เป็นทนายดังแล้วก็ทีนี้ก็ต้องออกสื่อหรือว่าข้อกฎหมายมันก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ตั้นค่ะ พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะ รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและการคุณภาพกองบัญชาการศึกษานะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ตั้นค่ะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้ อยากจะรู้ให้ลึกซึ้งนะคะ สงสัยอะไรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ที่ด้านใต้รายการของเรานะคะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดเปิดมารับชมไม่ทันในช่วงแรกกลับไปติดตามได้อีกครั้งที่ YouTube Channel Police ที วี Usai Media นะคะ ฝากติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แนนพร้อมพี่ตั้นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ